นี่คือไอ้เต้าโบ้ที่ผมเลี้ยงไว้ที่บ้าน มันน่ารักมาก กินได้ทั้งลูกอม ผักแล้วก็เนื้อ แต่ดูเหมือนจะชอบกินเนื้อเป็นพิเศษ เอาเบคอนไหมลูกไงเอาเนื้อไป เนื้อ โอ้ยโอ้ดูสิ มันเริ่มโตขึ้นแล้วล่ะ โอ้ อัน อันนี้อาหารนายเหรอ กินเนื้อเยอะๆนะลูก โว้ ว้าว หลังจากให้อาหารเสร็จ มันก็พยายามสื่อสารกับผมด้วยความรัก บอกรักพ่อใช่ไหมลูก อันนี้ ผมว่าต้องใช่แน่ๆเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Homegrown Pet เกมเลี้ยง monster สุดน่ารัก เนื่องจากเหตุการณ์โชคร้ายบางอย่างทำให้สัตว์เลี้ยงของคุณกลายร่างกลับเป็นก้อนเนื้อสีแดง คุณมีเวลา หกสิบ นาทีเท่านั้น ในการให้อาหารเขาทำให้เขากลายร่างกลับเป็นร่างเดิม รูปทรงของเขานั้นจะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับอาหารที่คุณให้เขากิน คำเตือนเกมนี้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Body Horror หัวคนและความโป๊เปื่อย ถึงส่วนใหญ่จะเตือนไม่ทันแล้วก็ตาม ผมไม่คิดว่าเราจะเจอแบบนั้นตั้งแต่แรก ต้องขออภัยจริงๆ และนี่คือสัตว์เลี้ยงของคุณ การให้มันกินผักจะไม่ได้รับสารอาหารมากเท่าไหร่ การให้ของหวานก็ไม่ได้ให้สารอาหารมากเช่นกัน แต่ว่าทำให้มันมีความสุขและก็รักคุณ และการให้เนื้อนั้นเป็นอะไรที่ดีที่สุด แต่ว่าเนื้ออาจจะปลุกสัญชาตญาณบางอย่างในตัวมันขึ้นมา เอ้า หมายความว่าเราต้องคิดให้ดีนะครับว่าจะให้น้องกินอะไร เอาเป็นว่าผมลองให้เฉพาะลูกอมก่อนละกัน อันนี้จะทำให้น้องรักเรานะครับ แล้วมาดูกันว่าจะไม่ได้ อ่ะ อันเน้นลูกลูกอมนะครับ เพราะว่าบางช่วงมันไม่มีลูกอมผมจะให้ผัก มาดูกันว่าแบบน้องแบบไม่ดุร้าย ฉากจบจะเป็นแบบไหน เกมนี้มีฉากจบเยอะมากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลี้ยงน้องได้แบบไหน เย็บ อ่ะ อ่ะ เอาผักไป lollipop ลูกอม lollipop lollipop เยอะมากตอนนี้ ยังไม่หมดเวลาเหรอ <laughs> จริงๆเรามี หกสิบ วินะครับ แต่ผมว่ามันดูเกินนะ จนกว่าเราจะให้หมดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ หมดเวลา มาดูกัน ผลของการเลี้ยงด้วยลูกอมและผัก ไง เป็นไอ้เต้าก้อนน่ารัก ศูนย์ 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 อ่ะ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ศูนย์ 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 นี่คือ คือฟอนต์เกมมันไม่ขึ้นหรือเปล่า อ่า ก่อนหน้านี้เกมน่าจะบั๊กนะครับ คุณพยายามให้อาหารสัตว์เลี้ยงของคุณ แต่ว่าดูเหมือนมันจะไม่ได้ไปได้สวยอย่างที่คุณคิด ขนาดของมันไม่เพิ่มขึ้นเลย แต่ผมว่าตัวนี้ดูน่ารักดีนะ แต่อย่างน้อยขนาดพกพาแบบนี้เนี่ย คุณก็สามารถซ่อนเขาไว้ในกระเป๋าแจ็คเก็ตได้ ในขณะที่คุณหาอาหารให้กับเขา คุณควรจะให้อาหารเขาด้วยเนื้อให้มากกว่านี้ เขาจะได้ตัวใหญ่มากกว่านี้ ฉากจบ A ตัวกระจ้อยร่อย อ๋อมีการสรุปคะแนนตอนท้ายด้วยนะครับ มีค่าสารอาหารแล้วก็ความสุข ผมว่ามันต้องมีฉากจบที่เราไม่ต้องให้อาหารน้องเลยด้วยแน่ๆเลย เอาล่ะ รอบนี้ผมจะลองให้เนื้อบ้างถ้าจำเป็นในช่วงที่ไม่มีลูกอมนะครับ แต่ว่าก็ยังเน้นไม่ให้น้องโตมากนะ อ่ะ เอาเบคอนไปชิ้นหนึ่ง แล้วก็เอาผักไปบ้าง ยังพอมีเวลาอยู่ ค่อยๆไปนะครับ เน้นเลี้ยงแบบน่ารักน่ารักไปก่อน <laughs> จริงๆเกมนี้ผมเห็นมานานแล้วนะ แต่ว่าตอนแรกก็ไม่สนใจเล่น แต่พอมาเล่นแล้วก็เพลินกว่าที่คิดนะครับ เล่นเพลินดี ค่อยๆให้ลูกอมไปปุ๊บ อ้ำ ตรงนี้เอาผักไปบ้างแล้วกัน โอ้ย เบคอนสักชิ้นหนึ่งเฮ้ย น้องเริ่มโตแล้ว พอพอพอ ฉันไม่ให้เนื้อกับนายแล้ว เดี๋ยวนายจะกลายเป็นตัวน่ากลัว โลลี่ป๊อป อ่า อันนี้น่าจะโตขึ้นมาหน่อย จากก่อนหน้านี้ โอ้ย เหมือนน้องหมาเลย คุณพยายามให้อาหารสัตว์เลี้ยงของคุณ ในตอนนี้ขนาดของเขาพอๆกับหมาเลย มันตัวใหญ่พอจะกินศพได้ แต่ก็ยังตัวเล็กเกินกว่าจะหนีรอดจาก Authority ผมไม่แน่ใจว่า Authority ในเกมนี้จะหมายถึงอะไรนะครับ อาจจะหมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาตามจับหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนเราต้องฆ่าคนมาให้น้องกิน แต่คุณก็คิดว่าจะเก็บเขาไว้แบบนี้สักพักหนึ่ง เพราะว่าเขาดูน่ารักดี คุณสงสัยว่ารูปร่างของเขาเนี่ยคงขึ้นอยู่กับอาหารที่คุณให้เขากิน ฉากจบ บี เจ้าหมา <laughs> อ่า ผมบอกตรงๆว่าผมไม่แน่ใจว่าจะเก็บฉากจบในเกมนี้ได้ครบไหมนะครับ รอบนี้ให้กินเนื้อไปสี่อัน เดี๋ยวรอบหน้าต้องลองให้กินเนื้อเยอะขึ้น จะพยายามค่อยๆไล่ระดับไปนะ ไม่ข้ามระดับ เอาเบคอนไป แล้วก็เบคอนอีกอันหนึ่ง แล้วก็เนื้อ โอ้ ให้ lollipop บ้างนะครับ น้องจะได้รักเรา ผมจะยังลองไม่ให้หัวคนแล้วกัน <laughs> แบบว่ามันน่าจะไม่ดีกับน้องเท่าไหร่ ปึ๊บ อ่า lollipop เนื้อ อ่ะ เบคอน ผมอยากให้น้องโตขึ้นอีกระดับหนึ่งอะ แต่ว่าไม่อยากให้ตัวใหญ่เกินไป อันนี้เนื้อยังไม่โตเหรอ เอาอีก อ่ะ เบคอน อืม ผมไม่แน่ใจว่าน้องโตพอหรือยังตอนนี้ หรือว่าเราต้องให้หัวคนจริงๆ ไม่ ผมไม่ให้หัวคน <laughs> ไม่เด็ดขาด เอาเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง โว้ว โอเค เหมือนจะโตทันเวลาพอดี สัตว์เลี้ยงของคุณเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว รูปร่างของมันยังคงเหมือนกับสัตว์ประหลาด แต่ว่าเหมือนกับมันพยายามคงรูปลักษณ์ให้เหมือนกับมนุษย์มากขึ้น คุณรู้สึกว่าบางทีอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในตัวของมัน ระหว่างสิ่งที่มันควรจะเป็นกับสิ่งที่มันอยากเป็น แต่ว่าไม่ต้องสนใจเรื่องปรัชญาในตอนนี้หรอก เพราะว่าเขาสามารถกินศพเข้าไปได้โดยไม่เหลือร่องรอย ด้วยรูปทรงในตอนนี้ สัตว์เลี้ยงของคุณติดอยู่กับกำแพงเหมือนกับรากไม้ เลือดเนื้อของเขาเริ่มแผ่ขยายไปตามฝาบ้าน และเขาสามารถสื่อสารได้ด้วยการฮัมเพลง คุณได้ยินเสียงของเขาในหัวของคุณ เหมือนเขาจะเรียกตัวเองว่าเฮกเตอร์ ในร่างนี้เขาไม่อาจย้ายที่ไปไหนได้ โดยที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่สังเกตเห็น ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องหลบอยู่ในสถานที่ซ่อนตลอดเวลา คุณให้เขาอ่านหนังสือในขณะที่รอคุณกลับบ้านหลังเลิกงาน พร้อมกับศพและหลักฐานที่จะให้เขากำจัด สรุปคือเราน่าจะเป็นฆาตกรหรือไม่ก็มือสังหารที่เลี้ยงปีศาจไว้ที่บ้านสินะ เราต้องคอยฆ่าคนมาให้น้องกิน ซึ่งดูเหมือนถึงรูปร่างน้องจะน่ากลัว แต่ว่าจริงๆน้องก็ยังคงมีความน่ารักนะครับ ว่านอนสอนง่ายไม่ออกไปทำร้ายใคร ยังน่าแปลกใจถึงแม้จะมีรูปร่างแบบนี้ก็ตาม แต่ว่าเขาก็นุ่มนวลกับหนังสือมากๆ ที่หนังสือที่อ่านนั้นไม่มีรอยขีดข่วนเลย และเขาก็ชอบกินลูกอมเป็นของหวาน เขาชอบอมมันไว้แล้วค่อยๆให้มันละลายมากกว่าการกัดเคี้ยว ฉากจบเจ หนอนหนังสือเอลดิช โอ้ นั่นไงผมข้ามขั้นแล้ว ผมน่าจะต้องให้เนื้อน้อยกว่านี้หรือเปล่านะ เอ่อ รอบนี้ผมจะลองให้น้องกินหัวคนบ้าง ถ้าเจอนะ ลองให้กินสักอันสองอัน แล้วมาดูกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม โอเค นี่แหละของโปรดของนาย สองอัน ยังไม่พอเหรอ รูปร่างน้องยังดูเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ไม่ได้เติบโตขึ้นเท่าไหร่ เอาหัวคนไปอีก เบคอน อืม ผัก หัวคน หัว <laughs> เอาไปหลายหัวแล้วนะ ผมว่าน่าจะพอได้แล้ว มันมันเริ่มเยอะ วบ โอ้ ว้าว น้องกลายเป็นหนุ่มหล่อไปแล้ว อ๋อ สัตว์เลี้ยงของคุณเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าเขาเริ่มมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ แต่มีปากที่คอ ทำให้ง่ายมากขึ้นในการพาเขาไปกลมกลืนกับฝูงชน และก็ยังง่ายมากขึ้นสำหรับเขาในการซ่อนตัวจากเจ้าหน้าที่ แต่ว่ารูปร่างของเขาก็ยังไม่ perfect ไม่ช้าก็เร็ว คนทั่วไปต้องสังเกตเห็นแน่ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังตัวไว้ให้ดี เขาเริ่มพูดคุยกับคุณเหมือนกับเป็นมนุษย์ทั่วไป และเขาเรียกตัวเองว่าเฮกเตอร์ แต่ว่าผมยังคงเรียกเขาว่าโบ ดูเหมือนว่าเขาจะชอบกินของหวานเป็นพิเศษ เขาชอบกินของหวานด้วยปากมนุษย์ของเขา มันเป็นส่วนที่เขาสามารถลิ้มลองของหวานและน้ำตาลได้ เขายังบอกด้วยว่ารสชาติของมันแตกต่างจากการกินด้วยปากอื่นๆ โอ้ว้าว คุณไม่เข้าใจว่าเขาหมายความว่าอย่างไงกันแน่ แต่ว่าคุณเริ่มซื้อของหวานมาให้เขากินมากขึ้น เพราะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กดี ฉากจบสี่ มนุษย์ติดของหวาน <laughs> เฮ้ยฉากจบนี้ยังน่ารักอยู่นะครับ แต่ผมสัมผัสได้ว่ามันต้องมีฉาก dark อยู่แน่ๆเลย ผมเริ่มสงสัยว่าถ้าเราไม่ให้ลูกอมเลย ให้แต่ผักกับเนื้อจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อันนี้เราผมให้กินเนื้อเยอะมากๆนะครับ จนน้องกลายร่างอ๋อหัวมนุษย์เอาไปบ้างแล้วกัน ผม ผมกลัวว่าผมจะโดนงับหัวนะ ถ้าหาก โอ้โอ เหมือนจะเป็นร่างที่ไม่ได้ตั้งใจซะแล้วล่ะ ผมเผลอให้ผักมากเกินไปหรือเปล่านะ งั้นยัดเนื้อเยอะๆแล้วกัน ถ้าถ้ายัดได้ หวังว่า ปึ๊บ ผมอยากได้ร่างเดิมอะ แต่ว่าเรา วบ ต้นไม้แล้วล่ะ <laughs> ผมว่าเริ่มแปลกๆ เดี๋ยวก่อนที่มันจะกินเราผมให้ลูกอมบ้าง โอ้โอ โอ้โอ อ่ะ ได้แล้วมั้ง มันจะมีฉากจบที่เราโดนงาบไหม โอ้ ตัวเท่านี้นะ สัตว์เลี้ยงของคุณโตขึ้นอย่างรวดเร็วมาก และมันเร็วเกินไปด้วยในความจริงแล้ว ตัวของเขาใหญ่กว่าบ้านทั้งหลัง และใหญ่กว่าเมืองทั้งเมือง และไม่ช้า ทุกคนทุกแห่งก็เต็มไปด้วยเลือดเนื้อสดๆของเขา ดวงตาของเขาจดจ้องมาที่คุณ มันยากมากๆที่จะมองให้ออกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ในรูปร่างแบบนี้ เขาเหมือนกับรากของต้นไม้ และด้วยฟันของเขาสามารถบดขยี้ศพมากมายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้อย่างง่ายดาย เขาสื่อสารด้วยการฮัมเพลง แล้วเรียกตัวเองว่าเฮกเตอร์ ถึงแม้รูปทรงจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเขาเงียบสงบมากๆ และก่อนที่คุณจะรู้ตัว เมืองทั้งเมืองก็อยู่ในความเงียบ สรุปกินเมืองทั้งเมืองแบบว่าแบบแบบดูเหมือนจะไม่ดุร้าย แต่ก็ดูดซึมทุกอย่างเข้าไปสินะ คุณไม่ได้ห้ามเขาเอาไว้ เพราะคุณคิดว่าปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่เขาอยากเป็นนั่นแหละ ยังไงในตอนนี้เขาก็กินพวกเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยหมดแล้ว คงไม่มีใครมาตามจับคุณ เว้นแต่ว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่นอกเมือง แล้วเห็นปีศาจเอลดิชตัวยักษ์ใหญ่ สรุปน้องน่าจะเป็นพวกเดียวกับพวกคาทูรูหรือว่าอะไรพวกนั้นสินะ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกปีศาจพวกนี้ว่ายังไงดี คุณสงสัยว่าเขาจะสามารถเติบโตได้มากแค่ไหน ถ้าหากคุณให้อาหารเขาด้วยเนื้อเพียงอย่างเดียว เขาจะสามารถกลืนกินโลกทั้งใบได้เลยหรือเปล่านะ ฉากจบคิว Eldritch Abomination Rising แปลว่าอะไรวะ รอบเมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดเท่าไหร่ อ่า ผมอยากให้เขาเป็นร่างเป็นคนอยู่อะ งั้นผมจะเน้นเนื้อกับอมยิ้ม เอ้ย แต่ว่า ก็ไม่ได้ฮะ ถ้าเป็นเนื้อกับอมยิ้ม มันก็จะเป็นฉากจบเดิมหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมจะให้เนื้อพอประมาณจนเขาโตในระดับที่ผมต้องการ แต่ว่าไม่ค่อยให้อมยิ้มละกัน น่าจะกลายเป็นปีศาจที่ไม่ค่อยชอบของหวาน นี่ไง พอเป็นร่างคนปุ๊บผมจะไม่ให้ขนมละ มาดูว่าฉากจบจะเป็นยังไงนะครับ ให้เนื้อต่อไป แล้วก็เนื้อ และให้ผักตอนนี้คงไม่เป็นไรแล้วมั้ง เป็นรูปร่างมนุษย์แล้ว โอเค กินเนื้อต่ออีกนิดนึง อ่า สรุปคือรอบนี้เนี่ย ผมทำให้เป็นรูปทรงมนุษย์นะครับ แต่ว่าให้กินลูกอมน้อยๆ มาดูกันว่าจะเป็นคนชอบกินเนื้อหรือเปล่า คือเล่นเกมนี้เหมือนแบบทำการทดลองยังไงอย่างนั้น สัตว์เลี้ยงของคุณเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและมีรูปทรงเหมือนมนุษย์ ทำให้เขาสามารถเนียนเข้ากับฝูงชนได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงอย่างนั้นรูปร่างของเขาก็ไม่ perfect ผู้คนเนี่ยสามารถมองออกได้อย่างง่ายดาย เขาเริ่มพูดคุยด้วยภาษาของมนุษย์ และแทนตัวเองว่าเฮกเตอร์ ตราบใดที่เขายังสามารถกินศพและไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ เขาจะเรียกตัวเองว่าอะไรก็ได้ตามต้องการ แต่ว่าการมีปีศาจที่รูปลักษณ์เหมือนมนุษย์ไปไหนมาไหนด้วยในบางครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าคุณเองก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับมนุษย์มาสักพักหนึ่งแล้ว อ้าว สรุปก็คือเป็นคนไร้เพื่อนที่เลี้ยงปีศาจไว้สินะ ฉากจบดี Basic Humanoid อืม ผมคิดว่าอันนี้มันคล้ายกับฉากจบที่เราได้ก่อนหน้านี้นะครับ ภาพ ซี จี ทุกอย่างเหมือนกัน ที่แตกต่างกันก็คือนิสัยของน้อง เพราะว่าเราไม่ค่อยให้กินลูกอม น้องก็เลยไม่ได้ชอบของหวาน และก็น่าจะชอบกินเนื้อคนโดยเฉพาะ โอเค แสดงว่าเกมนี้เนี่ยถึงจะมีฉากจบเยอะมากๆถึง ยี่สิบเอ็ด ฉาก แต่ว่า เอ่อ เหมือนรูปลักษณ์ของน้องจะไม่ได้มีครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด อันสินะ มีฉากจบที่มันคล้ายๆกัน แต่ว่านิสัยแตกต่าง รอบนี้ผมจะลองลองอัดเนื้อให้เยอะนะครับ แล้วก็ให้น้องพัฒนาร่างมากขึ้นอีกเท่าที่ทำได้ แล้วมาดูกันว่าจะจบยังไง อัดเนื้อ แล้วมันเป็นร่างนี้อีกแล้วเนี่ย ผมให้แต่คนแล้วละกันอะ เอาเนื้อไป ทำไมมันกลายเป็นพืชวะ มันไม่ใช่อย่างที่ผมตั้งใจไว้นะ เออ ตัวใหญ่อีก ใหญ่อีก ใหญ่อีกได้ไหม <laughs> อันนี้ซาดิสแล้ว แต่แบบ ไหนๆก็ไม่ได้อย่างที่คิดแล้ว เอาเลยกินอีก กินเยอะๆเลย กินเข้าไป กิน เอาสิ แกแปลงร่างอีก ได้ไหม เหมือนเดิมนี่นะ ร่างกายเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและจนตัวใหญ่กว่าตึกอะ ถึงแม้รูปทรงเขาจะเป็นแบบนี้ก็ตาม แต่ว่าเขาเงียบสงบมากๆ จนไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีนักข่าวใน เอล ที วี ที่รายงานข่าวออกมาเลย คุณไม่ได้หยุดเขาจากการกลืนกินโลกทั้งใบ คุณก็แค่ปล่อยให้เขาเป็นอย่างที่เขาต้องการ คุณได้ยินเสียงไซเรนและเสียงกรีดร้องจากระยะไกลๆ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาไม่ได้แตะต้องคุณเลย แม้แต่ปลายเส้นผม แน่นอน เขาไม่ทำร้ายคุณ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดี สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของคุณ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเจ้าหน้าที่อีกต่อไป เพราะว่าต่อให้พวกนั้นจะพยายามมาจับคุณก็ตาม พวกนั้นก็ต้องถูกย่อยกลายเป็นก้อนเนื้อ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณสามารถจัดการเป้าหมายของคุณ และเป้าหมายในอนาคตของอนาคตของอนาคตได้แล้ว ต้องขอบคุณสัตว์เลี้ยงของคุณ คุณได้รับค่าจ้างมามากมาย ดูเหมือนคืนนี้เราจะได้กินสเต็กด้วยกันนะ คุณพูด และเจ้าสัตว์เลี้ยงของคุณก็ฮัมเพลงออกมาอย่างมีความสุข ฉากจบอา ทำลายล้างยึดครองโลก คือหน้าตาน้องเหมือนเดิมแต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นสินะ คราวที่แล้วแบบตัวแค่เมืองนะครับ แต่ว่ารอบนี้คือแบบใหญ่จัด เอ่อ ผมได้ร่างต้นไม้อีกแล้ว รอบนี้ผมจะลองให้กินอมยิ้มเยอะๆตอนที่เป็นต้นไม้แล้วนะครับ แล้วมาดูว่าจะเป็นยังไง พยายามให้อมยิ้มกับลูกอมเยอะๆ เขาน่าจะรักเรามากขึ้น <laughs> อืม ปึ๊บ โอ้ย เมื่อกี้เผลอให้หัวคนไป แต่ไม่เป็นไร เราเน้นลูกอมนะครับตอนนี้ เอาไปเยอะๆ เอาไปอีก ปึ๊บ หมดเวลา โอ้ ตัวใหญ่เหมือนเดิม เขาเติบโตขึ้นจนกลืนกินเมืองทั้งเมืองเข้าไป ในตอนนี้เขาเหมือนกับรากไม้ที่สามารถใช้ฟันในการบดขยี้ศพได้อย่างง่ายดายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพื่อเอาไปย่อย โอ้ แต่เขาก็เงียบสงบมากๆ และก่อนที่คุณจะรู้ตัว เขาก็กลืนกินเมืองทั้งเมืองเข้าไปได้อย่างง่ายดาย แต่ในบางครั้งเขาก็แอบมาถามคุณว่ามันโอเคหรือเปล่าที่กินเมืองทั้งเมืองเข้าไปเนี่ย คุณเพียงแค่ยักไหล่แล้วก็ลูบหัวให้กับเขา เพราะว่าในตอนนี้เขากินพวกเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยแล้ว จึงไม่มีใครมาตามจับคุณ คุณไปที่ร้านของหวานใกล้ๆที่มันว่างเปล่า แล้วก็บริการตัวเอง คุณและสัตว์เลี้ยงของคุณสามารถกินทีรามิสุแสนอร่อยด้วยกันได้ ฉากจบพีเจ้าหมาตัวใหญ่ อ่า คือผมเข้าใจแล้ว เหมือนรูปลักษณ์ของปีศาจเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นสองฟอร์มหลักๆนะครับ ก็คือฟอร์มที่เหมือนกับต้นไม้ตัวใหญ่ กับฟอร์มที่เหมือนกับมนุษย์ ส่วนฉากจบเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเรามอบความรักให้กับ monster ของเรามากแค่ไหน ถ้าเราให้น้องกินลูกอมมากพอ น้องก็จะรักเรา และในฉากจบเนี่ยก็จะมีฉาก service เพิ่มเข้ามาให้นิดนึง ไอ้ ไอ้ฉาก service ที่ว่าก็คือมันจะมีภาพ ซี จี พิเศษเพิ่มเข้ามานะครับ เหมือนกับฉากจบนี้ ที่มันคล้ายกับฉากจบที่ผมเคยได้ไปแล้ว แต่ว่ามีการเพิ่มกิมมิคเล็กๆน้อยๆ มันจบลงด้วยการที่เราไปนั่งกินขนมกับน้องด้วยกัน เฮ้ย ได้ร่างมนุษย์แล้วในที่สุด อ่ะผมจะป้อนเนื้อเยอะๆเลย มาดูว่าร่างมนุษย์เนี่ยจะมีร่างสุดยอดแบบไหนนะครับ อืม ปึ๊บ เนื้อ เนื้อ เอาเนื้อไปอีกพ่อหนุ่ม กินเนื้อเลย โอ้ว้าว กลายเป็นพี่มัมมี่ไปแล้ว อืม ปึ๊บ พอหรือยัง ว้าว ร่างนี้หล่อเชียว สัตว์เลี้ยงของคุณเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และเขาเริ่มมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์เข้าไปทุกที เป็นรูปร่างมนุษย์ที่ดูสะอาดสะอ้านเหมือนกับมนุษย์จริงๆ ข้อเสียเดียวก็คือยังมีส่วนปากที่ปกปิดได้ยาก ดังนั้นแล้วก็เลยเปลี่ยนเขาเป็นมนุษย์มัมมี่แทน นี่แหละได้ผลดีที่สุด ในตอนนี้คุณไม่ต้องคิดหาทางในการหาศพมาให้เขาอีกต่อไป เพราะว่าเขาสามารถกำจัดศพได้ในทันที ในตอนที่อยู่ข้างๆคุณ มันเป็นวิธีการที่ได้ผลดีมากๆ เขาสามารถพูดคุยกับคุณได้เหมือนกับมนุษย์ เขาเรียกตัวเองว่าเฮกเตอร์ การที่ได้ทำงานด้วยกันแบบนี้ทำให้เขามีเวลาอยู่กับคุณมากขึ้น และเขาก็พูดคุยกับคุณบ่อยมาก เอานี่มันเริ่มกลายเป็นเกมจีบหนุ่มไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าด้วยความสงสัยหรือความเบื่อหน่าย เขามักจะถามคุณอยู่บ่อยครั้งว่า คุณคิดยังไงกับไวท์ช็อกโกแลต อย่าซื้อมาฝากพี่อะดิ เขามีความสนใจในการทำอาหาร และบางครั้งก็เริ่มอ่านหนังสือด้วย เขาเริ่มเป็นฝ่ายชวนคุณไปออกล่าด้วยตัวเอง เพราะว่าเขากระหายเนื้อเป็นพิเศษ แต่ว่าคุณไม่อยากทำงานเพิ่มด้วยความยุ่งยาก ดังนั้นแล้วคุณเลยหาวิธีการอื่นให้กับเขา คุณเลยเริ่มเสนอของหวานให้กับเขา ที่มันใช้ได้ผลในคราวก่อน และมันก็น่าจะใช้ได้ผลในคราวนี้ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คุณก็เริ่มมีการขีดที่ปฏิทินว่า นี่คือวันสำหรับปาร์ตี้ของหวานสำหรับคุณและก็เขา นี่มันเกมจีบหนุ่ม ชวนกันไปเดทที่ร้านของหวาน เอาละครับก็สำหรับเกมเปลี่ยนไอโบให้กลายเป็นหนุ่มรูปงามในวันนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาก จะว่าไปผมลืมพูดให้คนกดไลค์อีกแล้ว จริงๆผมพยายามใส่ไว้ตอนต้นคลิปจะได้แบบ อืมจะได้คนจะได้กดไลค์เพิ่ม แต่สุดท้ายก็เล่นเกมเพลินไม่ได้พูดอีกแล้ว ยังไงก็ตามสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดยรวมสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นเพลินดี แต่มันไม่ได้มีรูปลักษณ์ของ monster เยอะอย่างที่คิดในตอนแรก โดยรวมคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้เก็บทุกฉากจบนะครับ แต่ว่ามันเป็นจุดที่ผมพอใจแล้ว แล้วก็เก็บทุกร่างของเจ้าโบ้ครบเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็น่าจะพอ เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมไอโตะและก็เจ้าโบ้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย